สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้เราก็มาพบกับคลิปโหราศาสตร์กันอีกครั้งนึงนะคะ คลิปนี้จะพูดถึงดาวศุกร์ย้ายตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคมจนถึงวันที่ 26 สิงหาคม ของแต่ละราศีว่าเป็นยังไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ราศีเมษก่อนนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าราศีเมษน่ะดาวศุกร์ ย้ายจากราศีกรกฎมาที่ราศีสิงห์ ซึ่งดาวศุกร์ของราศีเมษเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของปุตตะกับปัตตนิ โทษนะคะ เป็นเรื่องของกดุมภะกับปัตตนิ ทีนี้ก็มองว่า พอดาวศุกร์ย้ายปุ๊บ การเงินคุณจะหมดไปกับบุตรบริวาร โปรเจกต์ต่างๆ การลงทุนปลีกย่อย การสังสรรค์ การซื้อของสวยของงาม บางคนก็จะมีความสุขกับการที่ได้จ่ายเงินออกไปก็ได้นะคะหรือบางคนเนี่ย เขาเรียกว่าการเงินที่คุณเสียในครั้งนี้ อาจจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือคุณบ้างเป็นบางส่วน ทำให้คุณก็เสียไป บางส่วนอะพอประมาณคือไม่ได้เสียทั้งก้อนอย่างเช่น สมมติว่าคุณจะจ่ายค่าเทอมอะ อยู่ดีๆคุณอาจจะมีผู้ใหญ่ ช่วยออกให้ส่วนหนึ่งก็ได้อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างฟังนะเพราะน้าไม่รู้ว่าบริบทชีวิตของแต่ละคนเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทีนี้ถ้ามาดูในเรื่องของปัตตานีบ้าง อยู่ในปุตตะก็มองว่าคู่ครองคุณอะ ช่วงนี้คนที่มีคู่คนมีแฟนคนคุยกันเนี่ย นะมองว่า จะมี นิสัยขี้เล่นขี้ใจน้อยก็ได้เอาแต่ใจตัวเอง ขี้หึงก็ได้เพราะว่า ในพื้นชะตาเดิมเนี่ยเราไม่รู้ว่าดาวศุกร์ของคุณเนี่ยอยู่ตำแหน่งดีหรือตำแหน่งไม่ดีหรือเปล่านะคะ แล้วช่วงนี้ เรียกว่านะถ้าใครที่มีคู่ครองทำอาหาร เนี่ยเขาอาจจะมี เวลาที่ทำอาหารเกิดขึ้นก็ได้ทำอาหารกินเองก็ได้กินเก่งขึ้นก็ได้อันนี้คือก็ต้องมองว่าคู่ครองคุณอาจจะอ้วนท้วมสมบูรณ์เกิดขึ้นก็ได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ได้อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนนะ ก็ได้มองว่า ของราศีเมษ ก็มีเรื่องพวกนี้นะ ทีนี้เราก็ดูว่า ในแต่ละบริบทของแต่ละคนชาวราศีเมษเป็นยังไงบ้าง ก็ฝากไว้เรื่องมาเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยบางทีนะมองว่าถ้าบางคนมีการติดขัดการเงินเกิดขึ้นมาเนี่ยคุณยังไม่ต้องกังวลหรอกเพราะเดี๋ยวจะมี คุณจะได้คนช่วยเหลือคุณเพราะอะไร ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์น่ะเขาเป็นคู่สมพล ยังไงต้องมีการ คนคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแน่มีคนช่วยแก้ปัญหาให้เกิดขึ้นก็ได้ให้ปัญหาเรื่องของการเงิน หรือไม่ว่าปัญหาเรื่องความรักอะไรเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีได้นะอันนี้ก็คือนะถ้าใครมีปัญหาอะไรก็หาที่ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ลองปรึกษาดูนะคะอันนี้นะก็ฝากไว้นะ เดี๋ยว เราก็มาเจอกันกับราศีพฤษภนะคะ ทีนี้เราก็ต่อที่ราศีพฤษภกันบ้างราศีพฤษภน่ะดาวศุกร์จะเป็นในเรื่องของ ตัวตนของคุณเองแล้วก็เป็นดาวเจ้าเรือนอริเลยก็มองว่าตัวคุณอาจจะช่วงเนี้ยพอดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในเรือนพันธุเนี่ยทำให้คุณมีความรักบ้านรักครอบครัวอยู่ติดบ้านก็ได้หรือบางคนก็อาจจะมีความบางคนนะอาจจะสร้างความมั่นคงเกิดขึ้นในครอบครัวของคุณเอง บางคนก็อาจจะมีการชอบเนี่ยสะสมของเก่าเกิดขึ้นก็ได้หรืออาจจะมีการ ทำความสะอาดบ้านเรือน ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงมีการย้ายที่ย้ายของย้ายอะไรก็ได้นะคะ หรือบางคนก็จะมีการซื้อบ้านซื้อรถที่ดินเกิดขึ้นก็ได้ แล้วถ้าในอีกมุมหนึ่งคือดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจริญอริ ก็ให้มองไว้สองมุมก่อนมุมบวกก็หมายถึงว่า เวลาคุณจะ เรียกนะบริหารอะไรเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคุณเองเนี่ยคุณก็ต้องใช้ความใจเย็น มีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคิดว่าในเรื่องครอบครัวคุณน่ะจะไม่มีปัญหาที่เกิดขึ้น แต่ถ้าในมุมลบเนี่ยมันก็หมายถึงว่าเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆหรือโรคภัยก็ได้เกิดขึ้นกับคนในครอบครัวคุณเองหรือเกิดขึ้นกับรถ บ้านที่ดิน หรือที่ทำงานแต่เกิดจากใครเกิดจากคนอื่นที่มากระทำ คนในครอบครัวคุณหรือบ้านรถที่ดินอะไรก็ว่ากันไป ก็เลยมองว่าถ้าบางคนใครมีศัตรูเก่าเนี่ยก็ต้องระวังศัตรูเก่าว่าจะสร้างปัญหาในเรื่องของ บ้านรถที่ดินคุณก็ได้หรือคนในครอบครัวเองก็ได้อันนี้คือก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ แต่ที่นี่อีกมุมนึงเนี่ย ทางโหราศาสตร์เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยก็หมายถึงเรื่องการเงินกับความรักได้เหมือนกันถ้าเรามองเรื่องการเงิน ถ้าใครติดขัดเรื่องการเงิน นะคิดว่าจะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลตัวคุณเพราะอะไรศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นคู่สมพล ทำให้ปัญหาการเงินที่ติดขัดบางคนนะ อาจจะ ผ่านพ้นไปได้ไม่ติดขัดอะไรมีคนเข้ามาช่วยเหลือ แต่ถ้ามอง คือบางคนน่ะอาจจะมีเงินเข้ามาในบ้านก็ได้ มีเงินไปซื้อบ้านซื้อรถก็ได้ เราไม่รู้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีรายได้พิเศษอะไร หรือมีใครเอาเงินมาให้คุณก็ได้ ต้องดูของแต่ละคนนะคะ แล้วทีนี้ในมุมความรักเนี่ยนักก็มองว่าสำหรับคนที่คน มีคู่คนมีแฟนคนคุยกันเนี่ยให้ระวังความน้อยใจ ของคู่ของคุณเอง ความขี้หึง สามารถเกิดขึ้นได้ ส่วนคนโสดเองเนี่ยนักก็มองว่า ถ้าดาวศุกร์อันเนี้ยเป็นดาวเจ้าเรือนอริ ความรักของคุณน่ะอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นได้เหมือนกัน เกิดขึ้นได้จากอะไร ก็ต้องดูบริบทของแต่ละคนและดูว่าดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนอรินะ คนที่เข้ามาจีบคุณนะมีปัญหาเรื่องทางการเงินไหม ดูกันให้ดีนะ มีหนี้สินไหม และในอีกมุมหนึ่งก็เหมือนว่า บางคนน่ะ ในเรื่องความรักอ่ะอาจจะไม่อยากมีความรักก็ได้ หรือตัดสินใจช้าในเรื่องของความรักก็ได้ คือนี่คือต้องดูว่า วิถีชีวิตของแต่ละคนเป็นแบบไหนนะ ให้ไปปรับตามหน้างานนะคะ แต่ไม่ว่าถ้ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย จำไว้อย่างว่า จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือแก้ไข คุณ หรือคุณไปปรึกษาใครก็ได้ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ในครอบครัวคุณนะบางทีปัญหาตรงนี้มันสามารถแก้ไขกันได้นะคะ อันนี้นักฝากไว้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูต่อที่ราศีมิถุนกันนะ ทีนี้เรามาต่อที่ราศีมิถุนกันนะคะ ราศีมิถุนเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ ปุตตะ กะ วินาศ เป็นเรื่องของดาวศุกร์ของชาวราศีมิถุนเป็นเรื่องของปุตตะ กะดาวเจริญวินาศมาอยู่เรียนสาชะ ถ้าเรามองตรงนี้ปุตตะอยู่สาชะเนี่ย ได้เกณฑ์เขาว่า ดาวศุกร์เป็น3แก่ลัคนาเนี่ยก็ได้เกณฑ์ปฐมเกณฑ์ ปฐมเกณฑ์ก็คือมีความเนื้อหอม ก็มีความเนื้อหอมมีความเมตตามหานิยม น่าก็เลยมองว่าบุตรบริวารคุณน่ะ จะคอยช่วยเหลือคือเป็นคนดี ทำอะไรก็จะมีคนชื่นชมบุตรบริวารคุณเองก็ได้ หรือบุตรบริวารคุณน่ะจะช่วยเหลือ เพื่อนฝูงคนเพื่อนฝูงของคุณน่ะคนรอบตัวคุณเองเนี่ยคือคอยดูแลอย่างดีคอย take care เหมือนคนมีคนมาเยี่ยมคุณที่บ้านเนี่ยลูกหลานคุณก็คอยดูแลอาศัยหาน้ำหาท่าให้ทานอะไรประมาณนี้นะคะ รวมถึงถ้าคุณไม่มีเขาเรียกถ้าคุณ ไม่อยู่บ้าน ลูกหลานคุณเนี่ยอาจจะช่วยเหลือดูแลกิจการให้คุณเองก็ได้ และคนตัวคุณเองก็จะไม่ค่อยอยู่ติดที่จะมีการเดินทางติดต่อสื่อสารในเรื่องของการงานโปรเจกต์ต่างๆก็ได้นะคะแล้วในบางกรณีเนี่ยบางคนเนี่ยจะได้เพื่อนใหม่ที่อายุน้อยกว่าทีนี้ในกรณีที่เจอเพื่อน ใหม่เนี่ย เช็คประวัติกันให้ดีๆนะเพราะเดี๋ยวนี้ มิจฉาชีพก็มาในรูปแบบนี้มากเหมือนกันนะอันนี้คือต้องดูกันให้ดีนะคะว่าคนที่เรารู้จักใหม่ๆเป็นคนยังไงกันบ้างต้องศึกษากันให้ดี รวมถึงก็โครงการหรือโปรเจกต์ต่างๆคุณเนี่ยก็ อาจจะเนื้อหอมมีคนมาใช้บริการเยอะก็ได้มันสามารถรวมได้หมดเลย รวมถึงแบบ บุตรหลานบริวารคุณน่ะถ้าคุณมีธุรกิจบุตรหลานบริวารคุณเองอาจจะทำเป็นเขาเรียก ช่วยเหลือเรื่องของการใช้สื่อออนไลน์เข้ามาช่วยด้วยก็ได้อันนี้คือให้ดูของแต่ละคนเลยนะว่าเป็นเรื่องอะไรให้ไปปรับเปลี่ยนกันนะคะ และทีเนี้ยดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจริญวินาศวินาศมีหรือสายชะ วินาศก็มองไว้สองมุมก่อนนะมุมบวกคือเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้คือใคร คนใกล้ตัวคุณอาจจะช่วยเหลือคุณในเรื่องของการติดต่อสื่อสารการเดินทางต่างๆรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วย จะช่วยรูปแบบไหนก็ต้องดูของแต่ละคนนะ แต่ถ้าอีกมุมนึงเนี่ยมันมองว่า เขาเรียกว่า อาจจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยก็ได้ คือใครคนใกล้ตัวนี่แหละ สามารถจะเป็นปัญหาอุปสรรคต่างๆให้ตัวเราได้ ให้กับเพื่อนฝูงคุณเองก็ได้หรือสังคมรอบตัวคุณก็ได้การเดินทางก็ได้มันเป็นไปได้หมดรวมถึงสื่อออนไลน์ด้วยอันนี้ก็คือก็ต้องดูกัน ให้ปรับตามหน้างานนะแต่นะคิดว่า ถ้ามันมีปัญหาอะไรต่างๆเกิดขึ้นน่ะคุณก็จะมีคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลกันอยู่เพราะอะไร ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์เขาเป็นคู่สมพล จะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้น นะคะและทีนี้ถ้าเรามองในมุมเรื่องของใช่ป่ะ อีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวศุกร์เป็นตัวแทนของการเงินกับเรื่องความรักได้ ก็เลยมองว่า อาจจะมี การเงินเล็กๆน้อยๆเข้ามาจากการที่คุณถ้าคุณทำพวกเกี่ยวกับ การติดต่อสื่อสารคุณอาจจะได้เงินเข้ามาก็ได้หรือมีเงินรับๆเกิดขึ้นก็ได้ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ถ้าในเรื่องของ ความรักเนี่ยมองว่าคนที่เขาได้นะ คน มีคู่คนมีแฟนคนคุยกันอย่างเงี้ยก็ต้องระวังเรื่องการหึงหวงการขี้น้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ ถ้าคนโสดน่ะในเรื่องความรักเนี่ยมันก็มองว่าอาจจะมาจากคนใกล้ตัวคุณนั่นแหละที่แอบชอบคุณอยู่ก็ได้ หรือ คนที่เข้ามาชอบคุณเนี่ยเขาอาจจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยเปิดเผยในเรื่องของ ความรัก ให้ใครฟังก็ได้ รวมถึง ความรัก ในเขาเรียกว่าที่เป็นความลับ ของแต่ละคนก็ได้ อันนี้ต้องดูตามบริบทของแต่ละคนนะ ว่าความรักของคนโสดจะเจอคนแบบไหนก็ต้องดูกันให้ดีๆนะ เพราะว่า คนคนนี้เขาอาจจะไม่ค่อยเปิดเผยตัวตนเท่าไหร่นะมองตรงนี้นะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีอะไรที่ ด้อย กว่าคุณ คืออาจจะเรื่องของอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือการศึกษาน้อยกว่าก็ได้ หรือ เขาเรียกว่าอะไร เป็นคนที่ความรู้น้อยกว่าก็ได้ อันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะ ปรับเปลี่ยนกันตามหน้างาน แต่ก็มองว่าให้ระวังเรื่องความรักที่เป็น เรื่องลับๆอะ เหมือนกับคนคนนี้เขาอาจจะมีคู่อยู่แล้ว หรือเปล่า อันนี้ก็ดูกันให้ดีๆนะคะสำหรับคนโสดนะ ไว้เดี๋ยวเราดูต่อที่ราศีกรกฎกันนะคะ เราก็มาต่อที่ราศีกรกฎนะคะ ราศีกรกฎเนี่ยดาวศุกร์ก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนของพันธุ มาอยู่ในเรือนกระดุมพระคุณเนี่ย เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุกราพะไม่เรือนกระดุมพระ ก็มองตรงนี้ว่าพันธุกระดุมพระคุณก็จะมีเกณฑ์ที่จะซื้อขายบ้านรถที่ดินเกิดขึ้น บางคนจะมีค่าได้ค่าในหน้าที่คุณไปทำไม่รู้ว่าทำอะไรกันบ้าง บางคนจะได้จากทรัพย์สินที่คุณมีอยู่ บางคนเนี่ย จะมีรายได้พิเศษเกิดขึ้น หรือบางคนก็จะมีเกณฑ์สร้างความมั่นคง ให้เกิดขึ้นในครอบครัวก็ได้ หรือบ้านรถ ของคุณเนี่ย จะ สามารถทำเงินได้ คืออย่างบางคนอาจมีรถมือสองอาจจะขายอะไรออกไปอย่างเงี้ย เพื่อที่จะเอามาบริหารในเรื่องของ ในครอบครัวตัวเอง หรือบางคนจะมีคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัวช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน อันนี้มีแน่ๆ เพราะอะไรรู้ไหม ถ้าคุณบางคนนะ บางเคสที่ติดขัดการเงินที่หมุนไม่คล่องเนี่ย คุณจะมีคนช่วยเหลือในเรื่องของการเงินเกิดขึ้น เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์ คือเป็นคู่สมพล อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ และทีนี้ดาวศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนดาวพระใช่ไหม ตัวคุณอาจจะมีลาภอยู่ตลอดเวลา แต่ลาภเนี่ย แต่ละคนมันจะได้ไม่เหมือนกันนะ บางคนจะเป็นเรื่องของกินของใช้ของสวยของงามก็ได้ หรือ มีคนซื้ออาหารอร่อยๆมาให้ทานก็ได้นะคะ แล้วบางคนเนี่ยอาจจะได้จากการที่คุณไปลงทุนเล่นหุ้นไว้หรือไหม หรืออันนี้คือต้องไปดูว่าเรามีค่า อะไรที่เกี่ยวกับการเงิน อยู่บ้างเราก็ไม่รู้ว่าบางคนอาจจะไปเล่นเรื่องของเรื่องทองเรื่องแชร์เรื่องอะไรกันหรือเปล่านะคะอันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะ ทีนี้เรามองในมุมมองหนึ่งว่า ทางโหราศาสตร์เขาจะ มองว่าดาวศุกร์เป็นตัวแทนของเรื่องการเงินกับความรักก็ได้ทีนี้ก็มองว่าถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ก็อาจจะมีคนอย่างเงี้ยมาช่วยเหลือที่ติดขัดอาจจะมีคน นำเงินมาให้คุณก็ได้อย่างเงี้ยเป็นลาภะเนี่ย อาจจะได้เงินสดก็ได้นะคะคือต้องดูของแต่ละคนนะแต่ถ้าเรามองเรื่องของความรักเนี่ย นะเราว่า ความรักน่ะ ถ้าคนที่ มีคู่คนมีแฟนคนคุยกันเนี่ยนะ ก็จะมีความสุข กันเกิดขึ้นมีความเขาเรียก มีความ อาจจะพากันไปท่องเที่ยวที่ไหนมีความรักที่ดีเกิดขึ้นด้วยหรือบางคนในกรณีที่พื้นชะตาเดิม ดาวศุกร์คุณเสียเนี่ยคุณเองก็ต้องระวังเรื่องความขี้หึง การน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นได้อันนี้คือต้องดูของแต่ละคู่นะคะแต่ถ้าคนโสดเนี่ยนะมองว่าในเรื่องความรักเนี่ย ดาวศุกร์อันเนี้ยคือ ดี แต่ก็ต้องดูว่าพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะดาวศุกร์คุณไปอยู่ในเรือนอะไรบ้างถ้าไม่ใช่เรือนเสียมองว่าคุณก็อาจจะเจอคนที่มีลักษณะเป็นคนใจเย็น เป็นคนสวยคน มีเสน่ห์และเป็นคนที่สะอาดสะอ้านก็ได้รู้จักการแต่งตัวก็ได้ อันนี้ให้ดูของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็คือ ก็ มีแค่นี้แหละค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎเดี๋ยวเรามาต่อที่ราศีสิงห์กันนะคะ เรามาต่อที่ราศีสิงห์กันบ้างนะคะราศีสิงห์น่ะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสาชะกากรรมะมากุมลัคนาคุณเนี่ย ก็มองเลยว่าถ้าใครศุกร์ในพื้นชะตาเดิมพื้นชะตาเด่นอย่างเงี้ย จะเป็นคนที่เนื้อหอมก็ได้ทีนี้ มี แต่งาน คือ1เดือนประมาณ1เดือนคุณจะมีงานเข้ามา มากน้อยก็ตรงอยู่ที่ ตามพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนนะคะ แต่ยังไงมีงานเข้ามาคุณทำแหละแม้กระทั่ง เพื่อนฝูงคุณคนรอบตัวคุณการสื่อสารต่างๆเนี่ยการเดินทางต่างๆจะมาอยู่ที่ตัวคุณหมดเลย เพื่อนคุณก็จะมาหาคุณ ถ้าสื่อสารต่างๆก็จะหาตัวคุณเข้ามาอยู่กับตัวคุณหมดอะ กุมลัคนาคุณเนี่ย ก็หรือว่าอาจจะมีความวุ่นวายนิดๆหน่อยๆเนาะแต่คิดว่า ชาวราศีสิงห์ ทุกท่านน่ะสามารถบริหารจัดการในเรื่องนี้ได้ เพราะมีภาวะผู้นำ ยังไงอ่ะคุณสามารถจัดการในเรื่องแบบนี้ได้อยู่แล้วก็ได้มองว่าถ้าเรื่องมีเรื่องการงานเข้ามาเนี่ยเราก็ทำงานไปตาม หน้าที่ของเรานะคะ มันก็จะไม่มีปัญหาเกิดขึ้น นอกจาก ในพื้นชะตาเดิม ของใครที่ดาวศุกร์ เป็นเรือนเขาเรียกเรือนอริ เรือน มรณะ เรือนวินาศอย่างเงี้ย คุณอาจจะต้องไปเข้าไปแก้ไขในเรื่องการงานของคุณนะ แต่มองว่าคุณสามารถแก้ไขได้ ที่นี้มองว่าสามารถแก้ไขได้เพราะอะไร คุณจะได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วย เพราะว่าดาวศุกร์อยู่ ในเรือนอาทิตย์เป็นคู่สมพล ก็เลยไม่น่าห่วงอะไรในเรื่องของชาวราศีสิงห์นะ ในเรื่องของดาวศุกร์อะ แต่ถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งทางโหราศาสตร์ ดาวศุกร์หมายถึงการเงินเรื่องความรักก็ได้ การเงินกุมลัคนาคุณแสดงว่าการงานคุณน่ะ หรือการติดต่อสื่อสารต่างๆเนี่ย คุณจะได้เงินเข้ามาด้วย คือก็ให้ปรับตามหน้างานของแต่ละคนนะ แต่ถ้าในเรื่องความรักเนี่ยนะมองว่า ก็แบบที่บอกอาจจะเนื้อหอม อาจจะเป็นคนมีเสน่ห์เพิ่มขึ้น มีความโดดเด่นมากขึ้น ก็อาจจะมี คนเข้ามาคุยเยอะก็ได้นะ คือตรงนี้นะ แต่ทีนี้ ถ้าเรามองในมุมคนโสด คนโสดเนี่ยอาจจะเป็นคนเข้ามาคุยเยอะ แต่คุณก็ต้องดูว่าพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะ ดาวศุกร์คุณน่ะ อยู่ในตำแหน่งที่ดีไหม ถ้าอยู่ในตำแหน่งอริมรณะวินาศอย่างเงี้ย อันเนี้ยต้องระวังหน่อยว่าคนที่เข้ามาคุยเขามีใครแล้วหรือยัง เป็นบุคคลปริศนายังไงอะไร มีอะไร มีหนี้สิน มีอะไรกันไหม อันนี้ดูกันให้ดีๆนะคะ ถึงบอกว่าเรื่องความรักเนี่ย ไม่ต้องรีบร้อน ใช้ระยะเวลาดูกันให้ดีๆ ให้แน่ใจ แล้วค่อยตัดสินใจที่จะเริ่มมาเป็นแฟน ส่วนคนที่มี คู่ คนมีแฟน คนคุยกัน ถ้าดาวศุกร์คุณในพื้นชะตาเดิมไม่เสีย ความรักคุณก็จะมีการหวานชื่น มีการพาไปเที่ยวกันก็ได้ ท่องเที่ยวกินอาหารกันก็ได้ แต่ส่วนใครที่ ความรัก เขาเรียกอะไร ดาวศุกร์ เป็นเรือนอริมรณะวินาศ อันนี้คือระวังเรื่องความหึงหวง ความน้อยอกน้อยใจกันเกิดขึ้นก็ได้นะคะ คือให้ดูของแต่ละคนนะ ไปปรับตามวิถีชีวิตของแต่ละคนด้วยนะคะ อันนี้ราศีสิงห์ก็มีแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปต่อที่ราศีกันกันนะคะ ทีนี้ที่ราศีกันมั่ง ราศีกันน่ะ ดาวศุกร์คุณเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินกับสุภะอยู่เรือนวินาศ นะเรามองว่าตรงนี้ว่า ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ย ให้มองสองมุมก่อนนะ วินาศเนี่ย มุมบวกคือเป็นวินาศคือเป็นสิ่งที่สามารถช่วยเหลือเกื้อกูลคุณได้ คือคุณอาจจะมีการเงินลับๆเข้ามาช่วยคุณ หรือบางคนเนี่ยมีเงินเก็บไว้ โดยที่ไม่บอกใคร แล้วก็เอาเงินเก็บตรงนั้นออกมาหมุนใช้ก็ได้ คือก็ต้องหมุนเงินกันนะคะ หรือบางคนน่ะ เขาเรียกอะไรนะ อาจจะมีคนใกล้ตัวคุณช่วยเหลือเรื่องการเงินก็ได้นะคะนี่คือในมุมบวกนะ แต่ถ้าในมุมลบเนี่ย หมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ เกิดขึ้นรวมถึงโรคภัยก็ได้ ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเราอาจจะไปเสียเป็นค่ารักษาพยาบาลกับคนใกล้ตัวก็ได้เราก็ต้องรู้ว่าคนใกล้ตัวอาจจะหมดไปทางนั้นหรือเป็นค่าใช้จ่ายอะไรสำหรับคนใกล้ตัวอันนี้คือต้องดูของแต่ละคนดีๆนะ ให้ระวังเรื่องการลงทุนด้วยถ้าใครมาชวนคุณลงทุนน่ะ อันนี้คิดกันให้ดีๆนะว่าที่เขาชวนลงทุนคุณน่ะ คิดว่ามีการลงทุนแบบนี้เกิดขึ้นบ้างเปล่าเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องเท็จอันนี้ก็ต้องระวังนะ ระวังดีนิดๆระวังดีๆกันค่ะในเรื่องของการเงินนะเพราะว่า มันไปอยู่ในเรือนวินาศถ้าบางคนเนี่ย เป็นเรื่องของ หรือคนใกล้ตัวคุณนะอาจจะชวนคุณลงทุนอะไรเนี่ยอันนี้ก็ต้องดูกันให้ดีๆหน่อยนะเตือนไว้นิดนึงนะคะ แล้วทีนี้ดาวศุกร์เองก็เป็นดาวเจ้าเรือนศุภะ ก็มองในมุมบอกว่าคุณก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่ หรือคุณพ่อคุณเนี่ย ช่วยเหลือตัวคุณอยู่ อาจจะมีการช่วยเหลือในการค้ำประกันก็ได้ แต่ถ้ามองในมุมลบเนี่ยหมายถึงปัญหาอุปสรรคต่างๆ รวมถึงโรคภัยด้วยก็คืออะไร เรียกว่า เจ้านายคุณก็อาจจะเป็น ผู้หลักผู้ใหญ่ก็คืออาจจะเป็นเจ้านายคุณ จะสร้างปัญหาคุณเองก็ได้หรือ รวมถึงคุณพ่อคุณเองก็ได้อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกับคุณอาจจะเป็นปัญหาตัวคุณเองของในเรื่อง การที่จะไปลงทุนทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยนะมองตรงนี้นะ แต่ทีนี้ นะคิดว่า ไม่ว่าปัญหาใดๆจะเกิดขึ้น นะคิดว่าคุณต้องมีคนช่วยเหลือคุณเพราะอะไร ดาวศุกร์อยู่ในเรือนอาทิตย์เขาได้คู่สมพล แสดงว่าจะมีการช่วยเหลือเกื้อกูลกันเกิดขึ้น ก็มองว่าถ้าใครติดขัดจริงๆนะคิดว่าคุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือด้วยนะอันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะคะแต่ถ้าเรามองอีกมุมนึงเนี่ยทางโหราศาสตร์เนี่ยเขาหมายถึงว่าดาวศุกร์หมายถึงการเงินก็ได้หรือเรื่องความรักก็ได้ทีนี้การเงินอยู่ในนั้นแสดงว่ามันอาจจะมีเงินอะไรที่ เข้ามาบ้างแต่จะเข้ามากเข้าน้อยเนี่ยคือต้องดูว่า พื้นชะตาเดิมของแต่ละคนน่ะดาวศุกร์เป็นยังไง จะเด่นไหมหรือเสียไหมอันนี้คือต้องดูของแต่ละคนนะ ถ้าเป็นเรื่องความรักก็เหมือนกัน ความรักคุณเนี้ย สำหรับคนที่มีคู่ คนมีแฟนคนคุยกันอย่างเงี้ย ดาวศุกร์ อาจจะมีความเรื่องการหึงหวง เรื่องการ ความน้อยอกน้อยใจกันไม่เข้าใจกันก็ได้นะจะเกิดขึ้นได้อันนี้คือต้องดูแต่ละคนนะ แต่ถ้ารู้แล้วอ่ะก็ใจเย็นๆมีปัญหาอะไรหาที่ปรึกษา มันจะมีทางออก ส่วนคนโสดอย่างเงี้ยดาวศุกร์คุณอยู่เรือนวินาศให้ระวังเรื่องความรักของคุณอ่ะ จะเป็นเรื่องลับๆ อาจจะเป็นเขาเรียกว่านะ ถูกปกปิดเวลาคุณมีแฟนแฟนคุณอาจจะปกปิดไม่เคยรู้อาจจะรู้แค่2คนก็ได้หรือบางกรณีคนคนเนี้ย คุณอาจจะตกไปเป็น มือที่ ไปเป็นกิ๊กของเขาก็ได้อันนี้คือให้ระวังนะคะ มันก็ไม่ได้ทุกคนแต่นะคิดว่า ในช่วงที่ต้องระวังไว้บ้างถ้ามันมี ในช่วงประมาณ ที่บอก2สิงหาถึง26สิงหาเนี่ย ถ้ามีใครเข้ามาคุยคุณอะเช็คกันให้ดีๆถ้ารู้ว่าเขามีคนอยู่เนี่ยอย่าไปยุ่ง อันนี้คือบอกไว้แต่ละคนนะคะคือพูดง่ายๆว่าถ้าอยู่ในเนี้ยในเรือนอาทิตย์เนี่ยคุณก็ไปปรึกษาใครก็ได้คุณจะได้ข้อคิดเห็นดีๆเกิดขึ้นได้นะคะอันนี้ฝากไว้สำหรับคนโสด ทีนี้ก็มี6ราศีที่น้าพูดถึงตอนนี้นะเดี๋ยวอีก6ราศีนะก็จะทำอีกคลิปหนึ่งขึ้นมา ก็ สำหรับ ดาวศุกร์ย้าย ก็มีอยู่แค่นี้นะคะทีนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามกด ชมต่างๆกดแชร์ต่างๆทั้งหลายเนี่ยก็ขอทุกคนเนี่ยพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะในคลิปนี้ก็อาจจะมีเสียงก็ได้นะ ก่อสร้างบ้างเสียงน้องหมาบ้างก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ